มองทุกอย่างเป็น Math Podcast วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของประเด็นดังในโลกออนไลน์ ที่มีคนตั้งคำถามว่าเราต้องมานั่งหา X Y Z ไปทำไมในเมื่อชีวิตจริงไม่ได้ใช้
อื้อหือประเด็นดราม่าแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้ว พี่ยอมรับว่าพี่ไม่ได้เห็นครั้งแรกนะ
มันมีมานาน
จริงๆมันโอ้โหมันนานมากแล้วมันก็จะวนกันอยู่เงี้ยเดี๋ยวสักพักก็จะมีคนจุดประเด็นนี้ขึ้นมาใหม่ในเรื่องนี้นะครับว่า
<laughs> มีมานานมาก ใช่ ใช่ครับ ใช่ฮะ
เรียนไปทำไม
ใช่ ตั้งแต่บูมเด็กๆแล้วนะบูมรู้สึกว่าแบบอะไรนะที่แบบเขาชอบถามว่าอะไรคณิตศาสตร์เนี่ยมันเรียนไปแล้วเรียนไปยากๆไปทำไม
ใช่ไหม อ่ามันได้ใช้
X Y Z มันได้ใช้เหรอ integrate ได้ใช้เหรอ
อืม
อะไรประมาณนี้อ่า
จริงถ้า X Y Z ไม่ใช้ก็ลองเปิดเป็น พี คิว อาร์ ดูก็ได้
อ่ากขอคอก็ได้พี่ก๊อฟ
อาจจะได้ได้ใช้ แต่จริงกระทู้แบบนี้มันมันมันเห็นบ่อยมากจริง
ครับ
นะครับแล้วก็แล้วแต่ละครั้งที่มีคนตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาก็มักจะมีคนที่เข้ามาร่วมตอบหรือร่วมแสดงความเห็นมากมาย
อ่า ใช่ ใช่ครับเออแล้วก็มีความคิดเห็นที่ น่าสนใจ ก็เลยวันนี้ขอหยิบยกขึ้นมาในบางความคิดเห็นนะครับ
อ่า ใช่
อ่าก็อย่างเช่นนะฮะความคิดเห็นแรกเนี่ยอันนี้ ผมว่าก็น่ารักดีนะเขาบอกว่าในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วการเรียนคณิตศาสตร์ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้ในชีวิตประจำวันตรงๆเลยทุกอย่างแต่คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นเครื่องมือช่วยพัฒนาทักษะการคิดอย่างมีระเบียบ
อืม
เช่นการแก้ปัญหาที่ยากหรือการคิดอย่างมีขั้นตอน การหาค่า x y z เป็นการฝึกให้เราเรียนรู้การคิดเชิงระบบ การทำความเข้าใจปัญหาที่ซับซ้อน และการหาวิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสม ซึ่งเป็นทักษะที่ใช้ได้ในหลายๆด้านในชีวิตประจำวัน
อืม
ผมว่าอันนี้คือมาแบบ
วิชาการจ๋ามากอันนี้
ใช่ เอาจริงๆก็ตอบครบนะ
มาแบบเป๊ะๆจริงอ่านอ่านแล้วเคิร์ฟมานะเนี่ยอืมก็คือเหมือนเขาจะบอกว่าประมาณว่าการเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยมันจริงๆแล้วมันก็
<laughs> อืม ครับ
มันอาจจะไม่ได้ใช้ตรงๆแต่ว่ามันอาจจะช่วยให้เราพัฒนาเขาเรียกว่าทักษะในการคิดต่างๆ
ฮะ คิดอ่า ใช่
ให้มันดูเป็นระบบขึ้น
คือถ้าในมุมมองของที่เราเป็นครูสอนคณิตศาสตร์แล้วกันนะฮะ ก็ ความคิดคล้ายๆกัน ก็คือรู้สึกว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันบางทีเนี่ยที่เด็กๆเรียนยากๆไปอ่ะมันไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันหรอก แต่ว่ามันเป็นตัวช่วยในการพัฒนากระบวนการคิดทักษะการคิดของน้องๆได้
อืม ใช่
ที่จะทำให้มีการคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอน และรู้จักที่จะแก้ปัญหาที่แบบปัญหาที่ซับซ้อนอ่ะบางทีเราจะต้องแก้ปัญหาแบบย่อยๆมาก่อนถึงจะแก้ปัญหาทั้งหมดแบบองค์รวมได้
อืม หรือหรือตัวอย่างหนึ่งที่พี่คิดแวบขึ้นมาเลยนะเรื่องของอ่าความเป็นเหตุเป็นผลนะเช่นตรรกศาสตร์
ครับ อ่าใช่
ใช่ไหมตรรกศาสตร์เนี่ยมันดูเหมือนกับมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่อ่า
มันมันก็จะฝึกตั้งแต่ม สี่นะ
ครับ
ว่าให้เรามองแบบเป็นขั้นตอน
อ่าแก้
มีเหตุมีผลอ่ะจริงไม่จริงยังไง
มีเหตุมีผล อ่า อันไหนที่ใช่ อันไหนที่ไม่ใช่ อันไหนเป็นเท็จ
ใช่
อันไหนเป็นจริง อ่า ใช่เลยครับ
มันตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็น
อืม
เป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะว่าจริงๆ
อ่า
ในชีวิตจริงเราเราก็อาจจะ ใช้มันโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้
อ่า ครับ
พี่ภูมิ
อ่า น้องๆก็จะถามต่อว่า เอาแล้วไอ้ภาคตัดกลวยที่ผมเรียนเนี่ยได้ใช้เหรอ
โอ้โหอันนี้คิดหนักเหมือนกันนะ ถ้าเกิดกลัวใช้ไหมมันอาจจะใช้ในบางบางสาขาอาชีพก็ได้
บางสาขาอาชีพบางสาขาอาชีพ
เช่นผมอาจจะอาจจะต้องไปออกแบบโดมอะไรเงี้ยอ่าเขาอาจจะต้องไปไปคำนวณหรือว่าไปอะไรได้นะครับ
อ่าอะไรอย่างงี้ก็มาเป็นสมการ อ่านิดนึง อ่า นี่คือคอมเมนต์แรกนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์อื่นๆต่ออ่าคอมเมนต์อื่นๆคอมเมนต์ที่สองนะฮะอันนี้น่ารักเหมือนกันที่หยิบมาเนี่ยเพราะน่ารักน่ารักนะเขาบอกว่าสมัยมัธยมนะครับผมเคยเป็นเด็กเรียนดีระดับได้เป็นตัวแทนโรงเรียนไปตอบปัญหาแข่งวิชาคณิตศาสตร์
อืม
ฟิสิกส์เคมีและสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้คะแนนระดับต้นๆของคณะแต่หลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วทำงานได้สักพักผมมองย้อนกลับไปทำข้อสอบมหาวิทยาลัยในปีที่ผมสอบได้ปรากฏว่าผมทำไม่ได้เลยสักข้อไม่ว่าจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์หรือฟิสิกส์ถ้าไม่เชื่อลองกลับไปหาข้อสอบทำดูเลยครับ
โอ้โห พอพออ่านอ่านคอมเมนต์ของ
<laughs>
ที่ภูมิพูดมาถึงตรงนี้พี่นึกถึงเพื่อนพี่คนหนึ่งเลย
ครับ ฮะ
ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะเดี๋ยวโดนฟ้อง <laughs> จบแพทย์ด้วยจบแพทย์เป็นคุณหมอเลยซึ่งเรารู้เลยว่าการสอบติดแพทย์เนี่ยมันมันก็มันก็ต้องใช้คะแนนสูงเนาะ
เออ เออ ใช่เตรียมตัวเยอะด้วย
ใช่
สอบรายวิชา
ใช่แล้วปรากฏว่าตอนนี้เคยนั่งกินข้าวด้วยกันแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยโหทุกวันนี้นะฉันแค่เดินเข้าซุปเปอร์บางทีจะคำนวณ ข้าวของนิดหน่อยเนี่ยต้องหยิบโทรศัพท์เปิดเครื่องคิดเลขกดแล้วแหละแล้วที่ตอนนั้นแบบโอ้โหเทพเลยในทางคณิตศาสตร์
เออครับ คือคิดเลข อืม นะฮะ เวลา
ก็อาจจะ feeling คล้ายๆ
ฮะ เวลาฉีดยาผสมยานี่ใช้ใคร
อย่างนี้ นะใช้ผู้ช่วยสิ
พยาบาล <laughs> ไม่ใช่ไม่คิดด้วยตัวเองแล้ว
ไม่ไม่ไม่ โดสโดสมันคำนวณมาแล้วแหมคำนวณมาแล้วว่าใช้โดสประมาณไหนอ่าประมาณนั้นนะครับ
เออเราเราคำนวณมาแล้ว เออ อ่าใช่ก็จริงครับอันนี้จริงๆฮะก็คือว่าถ้าเกิดเราถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในสายเนี้ยเอาตรงๆนะเราเคยทำได้อะในอดีตใช่ไหมฮะ
อือฮึ
บางทีอะเราย้อนกลับไปอะอาจจะเอ๊ะ ทำยังไงวะ <laughs> ก็มี
ใช่มันก็มีโอกาสเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งซึ่งถ้าอ่านจากคอมเมนต์คนนี้ถือว่าเขาไม่ธรรมดานะเขาเป็นระดับตัวแทนโรงเรียนแล้วก็สอบได้คะแนนแบบ
ใช่ครับ นี่คือตัวท็อป
top top เลยตอนเข้ามหาลัยด้วยแต่ว่าพอจบมาเนี่ย
อ่า
มันก็ประมาณกับว่าสิ่งที่ไม่ได้ใช้นานๆมันก็มันก็มีโอกาสลืม
อืม อ่าไม่ใช่มัน มีโอกาสลืมได้อืม ถัดมาอีกความคิดเห็นหนึ่งแต่อันเนี้ยขอนิดนึงแล้วกันนะก็คือว่าอาจารย์ไม่น่าพูดอย่างเงี้ยอาจารย์จะแรงไปทำไมนะครับก็คือว่าเคยถามอาจารย์แบบนี้แหละว่าเรียนไปทำไมท่านคงขี้เกียจอธิบายเลยตอบสั้นๆว่าเอาไว้คัดคนตืดๆออก
อื้อหือ
ซึ่งพูดตรงๆเลยว่า ไม่เอา
แรงมากอันนี้แรงมาก
เขาเรียกอะไรนะเป็นเป็นอ่าความคิดเห็นอะไร <laughs> บวกในทางลบอ่ะ <laughs> ฮะ
พลังงานบวกเชิงลบ
อ๋อเป็นพลังงานบวกเชิงลบ
อ่า ตอนแรกพี่ฟังอันนี้พี่งงนะพลังงานบวกเชิงลบ
งานบวกเชิงลบ
โอเคโอ้โอเคเข้าใจแล้วเป็นพลังงานบวกเชิงลบอ่ะ
คืออะไรวะ เออ คือจริงๆแล้วอ่ะเรามันไม่ได้เอาไว้คัดอย่างนั้นหรอกครับเพราะว่า
ไม่แต่พี่ว่าเขาคงจะไปถามอาจารย์ตอนที่อาจารย์อาจจะหงุดหงิดเรื่องอื่นมาก่อนหรือเปล่า
อืม หงุดหงิด
อาจารย์ตอบแรงมาก
อืม อาจารย์จะแรงเพื่อนะฮะคือจริงๆแล้วอ่ะตัวเนี้ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นก็อย่างที่เราบอกไปแหละว่ามันคือการฝึกกระบวนการคิด
อืม
มันไม่ได้แปลว่าใครที่ทำโจทย์ไม่ได้แล้วชีวิตของคนคนนั้นจะล้มเหลวหรือว่าทำอะไรอย่างอื่นต่อไม่ได้
โอ้ใช่อันนี้สำคัญมาก
มันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ
เพราะเพราะจริงๆจริงๆอ่ะมุมมองพี่อะพี่ว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยพี่ว่าเขาก็มีความเก่งของเขาแต่ว่าเขาอาจจะเก่งคนละด้าน
ใช่ครับ ครับพี่กอล์ฟ
ถ้าบางคนเก่ง math อ่ะอย่างเรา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 เรียนวิศวะมาเราอาจจะชอบ
อ่า
math เนี้ยอาจจะไม่ถึงกับเก่ง
ได้ชอบคณิตศาสตร์
มากมายแต่เราอาจจะชอบถ้าเราชอบก็อาจจะรู้สึกชอบและทำได้ดี
อืม ทำได้ดีอ่าฮะ
เรารู้สึกไม่เบื่อในการเรียนไม่เบื่อในการทำโจทย์เนี่ยโอกาสที่เราได้คะแนนดีก็มี
อืม ใช่ ใช
นะค่รับแต่ถ้าบางคนเนี่ยเพื่อนพี่บางคนไม่ชอบเลขเลยเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหเรียนไงก็คาบเส้นหรือตกเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยอยากทำโจทย์มันก็จะทำให้แบบอาจจะสอบมาคะแนนไม่ค่อยดีแต่ก็อาจจะไปเก่งด้านด้านอื่น
อ่า อ่า ใช่ อ่า ใช่มัน เหมือนเพื่อนภูมิอ่ะก็มีเหมือนกันที่แบบว่าเขาไม่ได้เก่งเลขนะเขาโอเคเราเราอาจจะมีติวมีคุยกันมีอะไรโน่นนี่นั่นคือเขาแค่คาบเส้นหรือว่าเขาทำได้ในระดับหนึ่งแต่ด้านอื่นๆอย่างเช่นด้านกีฬา เขาโดดเด่นมากหรือว่าบางคนแบบว่าเล่นดนตรีเก่งมากเลย
อืม
แล้วแบบว่าเขาก็ไปเติบโตในสายนั้นไปเป็น
ใช่ใช่ใช่
sound engineer ไปทำโน่นนี่นั่นที่เกี่ยวข้องกับสายดนตรีของเขาโดยที่แบบบางจุดก็ไม่ได้ใช้เลขก็เป็นไปได้ก็มีได้เหมือนกัน
ใช่ เพราะมันน่าจะขึ้นอยู่กับความถนัดมากกว่านะครับ
ใช่ครับ
มีคอมเมนต์อื่นอีกไหมพี่ภูมิ
มีครับ มีคอมเมนต์อื่นอีกนิดนึงครับ นี่มาเป็นแบบ อินเตอร์เลยนะ ก็คือเขาบอกว่าครับ นักคณิตศาสตร์ชาวญี่ปุ่น คุนิโซโยเนยะ
เราอย่าพยายามอ่านเลยเนาะ
โอเค โอเค มีครับพี่ก๊อฟมีมีมีอีกความคิดเห็นหนึงโอ้โหคนนี้มาแบบ อินเตอร์มากเลยนะฮะ <laughs> มาว่านักคณิตศาสตร์ชาวญี่ปุ่นนะครับเคยกล่าวไว้ว่าคณิตศาสตร์สามารถถูกลืมเลือนได้ภายในสองปีหลังออกจากโรงเรียนมีเพียงจิตวิญญาณทางคณิตศาสตร์การคิดเชิงคณิตศาสตร์วิธีการวิจัยและความมุ่งมั่นที่ฝังแน่นในจิตใจเท่านั้นที่สามารถมีผลได้ทุกเมื่อทุกที่และเป็นประโยชน์ต่อพวกเขาตลอดชีวิต
โอ้โหอันนี้ออกแนวจิตวิญญาณ
ใช่
อันยิ่งยิ่งใหญ่จริง มันก็ เป็นไปได้บางส่วน
<laughs> อ่าฮะ
มั้งในความคิดพี่เพราะบางคนอาจจะบอกว่าอาจจะเถียงนะบางคนอ่านจบเถียงนะไม่ใช่สองปีแล้วค่ะหนูสองวันหนูก็ไม่เหลือแล้ว
สอง สองชั่วโมงก็ไปแล้วครับ
อาจจะไปแล้ว
<laughs> อะไรอย่างนี้ใช่คือคือจริงๆแล้วถ้าถ้าเกิดว่ามองจากคำพูดเขานะฮะ คือมันก็ใช่ในบางจุดอย่างเช่นความมุ่งมั่นที่จะเอ่อความมุ่งมั่นที่จะแก้โจทย์ความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาอย่างเงี้ยอันอาจจะฝังแน่นในตัวเราไปว่าโอเคเราได้กระบวนการทางคณิตศาสตร์มาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเจอปัญหาอะไรเนี่ยเราก็ใช้ประมาณเนี้ยในการแก้ปัญหาได้
อือฮึ แต่ส่วนหนึ่งที่พี่วิเคราะห์จากคอมเมนต์นี้ก็คือผู้ตอบเขาเป็นนักคณิตศาสตร์ไงอ่าเป็นชาวญี่ปุ่นเป็นนักคณิตศาสตร์พอความเป็นนักคณิตศาสตร์เขาเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาต้องชอบคณิตศาสตร์เป็นทุนเดิมนี่พี่เดานะครับเขาเป็นนักคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นเขาเลยรู้สึกว่ามันเป็นจิตวิญญาณทางคณิตศาสตร์
อืม ครับ อ่า อ่ะใช่ก็ส่วนหนึ่ง อืม อ่า
อ่าอาจจะเป็นความชอบเหมือนที่เราเคยเห็นศิลปินนักวาดรูปอ่ะที่มีจิตวิญญาณทางศิลปะ
อืม อ่าใช
อ่าวัน่มันอาจจะเป็นพี่ว่ามันอาจจะเป็น
ครับ
feeling คล้ายๆกัน
เป็น feeling อ่าเป็นความอินเป็น inner ภายใน
ใช่อินอินในความชอบ
อืม
ในในวิชานั้นๆนะครับ
อืมอ่ามา
มากกว่า
อีกสักหนึ่งความคิดเห็นนะครับความคิดเห็นสุดท้ายนะครับอันนี้ก็ ดูน่ารักดีนะครับเขาบอกว่าครับการเรียนคณิตศาสตร์มันเหมือนเป็นการฝึกสมองให้คิดให้มีความคิดความอ่านให้เป็นไปตามลำดับหรือมีเหตุผล แล้วยังเป็นวิชาพื้นฐาน
อืม
ของวิชาอื่นๆอีกเช่นฟิสิกส์อะไรแบบนี้ถ้าบอกว่าจบออกมาไม่ได้ใช้น่าจะไม่ใช่กับเราอย่างน้อยหนึ่งคนเพราะงานที่ทำยังต้องใช้การคำนวณอยู่เป็นระยะถึงแม้ไม่ถึงต้องกับใช้การ integrate หรือแคลคูลัสชั้นสูงมากแต่ก็ยังต้องใช้คณิตศาสตร์เรื่อยๆ ก็อันนี้ก็คือน่าจะเป็นคนที่อยู่ในสายงานที่แบบว่าจะต้องมีการคำนวณ
อืม น่าจะต้องใช้ ใช่เขาเลยรู้สึกอย่างนั้นซึ่งซึ่งจริงตัวนี้พี่ก็เห็นเห็นด้วยนะถ้าคอมเมนต์นี้พี่แอบเห็นด้วยนิดนึงที่ว่ามันก็มีบางสายงานจริงที่เขาเรียนแล้วเขาได้ใช้ต่อจริงๆ
อ่า ครับ ใช่
ถึงแม้อาจจะไม่ไม่ได้ทันทั้งหมด
ใช่ครับ
ถูกไหมเช่นวิศวะอย่างเราเนี่ย
อ่า
ถามว่าใช้ไหมก็ต้องใช้
ต้องใช้อ่าหรือแบบอ่าที่ฮิตๆกันในยุคนี้อ่างาน
ถูกไหมครับ
coding
อ่าใช่เลยใช่
งาน coding เนี่ยมันเป็นงานที่ต้องใช้ตรรกะว่าจะต้องฟังก์ชันยังไง A B C D โน่นนี่นั่นทำออกมาพวกเนี้ยก็ต้องใช้ความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์เป็นพื้นในการ
ใช่
coding มันออกมา
อืม
หรือแบบ เอ ไอ ที่แบบว่าก็ เอ ไอ มันก็มาจาก coding ทั้งหมดนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ไปเนี่ย
ใช่
การเข้าใจ เอ ไอ ก็อาจจะ อาจจะยากนิดนึง
อืมเพราะนั้นคือถึงแม้เราอาจจะไม่ได้ใช้มันตรงๆเหมือนกับเราไม่ได้เอามาเป็นบทๆเช่นเอาเซตเอาตรรกศาสตร์เอาเมตริกเอาอะไรมาตรงแต่จริงมันก็แฝงมาในทางอ้อมๆ
ใช่ครับ อืม อ่าใช่ครับ
ทำให้เราเนี่ย ใช้มันเหมือนกับเอามาประยุกต์หรือเอามาต่อยอดต่อ
อืมฮะ
ในแต่ละสาขา
ก็แสดงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือว่าใครที่สงสัยว่าเอ้ยแล้วเราเรียน เรื่องของคณิตศาสตร์ไปทำไมทำไมต้องมีตัวแปร x y z ก็มองซะว่ามันคือการฝึกสมองฝึกลำดับความคิด ฝึกวิธีการแก้ปัญหาให้กับเราแล้วกันว่าไอเนี่ยการหาค่า x y z ที่ที่เราถามถึงกันอยู่เนี่ย มันก็คือการแก้ปัญหาไปทีละจุดแก้ปัญหาไปทีละตัวแปรแค่นั้นเอง
อืม ใช่
ครับผม
อันนี้เห็นเห็นด้วยเลย เพราะว่าจริงๆชีวิตเราในอนาคตเราอาจจะเจอปัญหาหลายๆอย่าง
ครับ
แล้วก็อาจจะใช้เหมือนกับอาจจะไม่ได้ใช้คณิตศาสตร์แบบตรงๆแต่เราอาจจะใช้กระบวนการความเป็นเหตุเป็นผล
ครับ
หรือว่ากระบวนการแก้ปัญหาตรงนั้นเนี่ย
อ่า ครับ
เอามาใช้ได้เหมือนกัน
อ่าก็สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าอยากเรียนคณิตศาสตร์ได้เป็นเรื่องง่ายมาเจอกับพวกพี่ได้ที่ WeByTheBrain นะครับน้องๆ
จบดีมากครับ